กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตอีกแล้วนะวันนี้เรา มาแก้มือกับเมื่อวานนะโอ้ยหาเอ้ยเกลืออะไรนะเกลืออะไรหนานะมากับทุน480 บาทของเรานะไปกันที่ bet 5 บาทดีกว่าตอนแรกว่าจะเอา10 บาทมา bet น้อยต่อยหนักอยู่กับเรา แต่ไอของเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะบอกว่าเกลือไหมมันก็เกลือแหละ ไม่เกลือหรอกก็คือกูปั่นได้แล้วแหละแต่กูไม่ยอมถอนเอง พอปั่นได้แล้วไม่ยอมถอนก็ลงมาแล้ว พอรอบที่มันเข้าไอ้เหี้ย scatter เกลือเข้าไง ก็เลยมามองว่ามันเป็นเกลือสามช่องแรกไม่มาทำไมวะ ดูดิ3ช่องแรกเพิ่งมาอะไรตอนนี้ ไอทิศเอ้ยภาษาจีนจังหวะนี้ไหลไม่มีอะไรให้ไหลเลย มาไปกันแบบเร็วๆนะ ปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชคจังหวะนี้3ช่องโอ้ดู3ช่องแรก มันขาดแต่3ช่องแรกอีกแล้วอะไรวะ มาให้หน่อยก็ไม่ได้เลย โอ้โห จังหวะนี้ก็ยังเงียบเหงากันตามระเบียบนะแต่ก็ปั่นขึ้นอยู่ ปั่นขึ้นอยู่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น มา โอ้โห ปั่นขึ้นนิดเดียวไง นิดเดียวไง อันนี้จะเกลืออีกไหมเนี่ยไอ้ห่า เอ้ยแต่5ขีดจังหวะนี้1ทีภาษาจีนหรือเปล่าไม่มีอู้ดู2กลม2กลมสีทองมันทำไมมันไม่แตกวะ2กลมสีทอง ต้องให้ได้ด่าก่อนโอ้โหดูวายคู่จังหวะนี้เรียบร้อย3ช่องแรก3ไม่มา2ไปก่อนแล้วก็3ช่องแรกมาแล้วอะไรต่อ2ช่องแรก อู้ดู2ขีดช่อง2ไม่มีว่ะ จะได้268นะ มาอยู่มีอยู่ เบ็ด5 บาทอันฉลาดชาญชัย2ขีดจังหวะนี้2กลมมีหรือเปล่า โอ้ไม่ถึงว่ะโอ้อยากได้2กลมช่องแรกดู2กลมโคตรเยอะ ได้2กลมช่องแรกนี่โอ้แตกกระจัดกระจายเมื่อกี้ภาษาจีน1ดอกนี่2ขีดช่องแรกเฮ้ย2ขีดเรียบร้อยวายมาเสียบแทนจังหวะนี้อะไรต่อช่องแรก2กลมโอ้หมดแล้ว หมดเร็วจัดเลย มา3รอบสุดท้าย รอบที่1ผ่านไปรอบที่2แตกอยู่จังหวะนี้3กลมจังไหลไปต่อ5เอ้ย5กลม5กลม5ขีดก็ไม่ได้ รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายของเราดันไม่แตกนะ จบไปที่480โอ้เลขสวยจัดเลย เลขเหมือนทุนที่เราเข้ามาเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยมาปรับไปที่เบ็ด20เลยดีกว่า ไหนๆมันก็แตกขึ้นมาแล้ววายมาสอดจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบเหงากันตามระเบียบเช่นเคยนะแต่ว่าแตกไปอีกแล้วจังหวะนี้สี่เหลี่ยม1ที3ช่องแรกก็ไม่มา สองกลมช่องแรกก็ไม่ให้สามกลมช่องแรกก็ไม่ให้ไม่ สามกลมสามกลมเรียบร้อยขอ สองกลมช่องสองได้ไหมสี่เหลี่ยมมาแทนก็ได้เรียบร้อยวายมากระแทกใจไปหนึ่งที สุดๆ507 บาทนะ มา ขยับเบ็ดสักนิดนึง ขึ้นทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เล่นเสียไม่ได้ถอนเหมือนเมื่อวานไอ้ยี่ ไม่ยอมหยุดไงโอ้รอบนี้ผมจะไม่เป็นแบบนั้นเลย ถ้ามันขึ้นไปแล้ว ถ้ามันรู้เริ่มว่าถ้าเรารู้ว่าเริ่มลดลงทีละนิดทีละนิดเนี่ยหยุดเลย พักเลยไหนเราก็ได้กำไรแล้วเอาจริงๆมาจังหวะนี้ ขอ scatter หนักๆสัก2 ทีได้ หนึ่งทีก็ได้ให้แต่มันได้ก่อนนี่ บางที scatter 2 ทีก็ไม่ได้สักบาทก็มีโอ้ ยอมใจเลยวัยรุ่นเลยอู้ดูสองกลม มาผิดช่องโอเคสลับกันกับ5ได้สวยเลย ไปไหลไปจังหวะนี้ เธอมาแบบเซอร์ไพรส์อีกแล้วเธอมาแบบไม่ให้ฉันตั้งตัวโอ้โหดู เรียบร้อยวายคู่ไปหนึ่งทีเบาๆวายคู่โอ้โห996 บาท หล่อเท่หล่อเท่โอ้โห เหลือท่อหล่อเท่เลย มาสัก7 รอบสุดท้าย6 รอบ 5 รอบสุดท้ายนี่แตกอยู่ไหลจังหวะนี้3ช่องแรก3ช่องแรกมาจังหวะนี้2กลมไหลไปต่ออะไรมาคู่ภาษาจีนโคตรสวย ภาษาจีนไม่ยอมแตกวะมันขาช่องแรกไม่มีไง เสียดายเลยกันนี่ดูอะไรต่อวะไม่โอ้ยมีอยู่2กลม2ขีดโอ้2ขีดช่อง2ก็ไม่ได้ นิดเดียว หนึ่งรอบสุดท้ายหนึ่งรอบสุดท้ายแตกหรือเปล่าหนึ่งรอบสุดท้ายแตกไปแล้วหนึ่งที3ช่องแรก2มาแทนโอ้ไม่ได้แล้วโอ้เห็นแต่ห่างๆเฮ้ยไม่แน่3ช่องแรก3ไม่มีมีแต่ภาษาจีนโอ้ภาษาจีนคลองหมดเลยแถวแรกอะไรนักหนา รอบสุดท้ายก็เกลือกันไปตามระเบียบเรียบร้อยนะ มา แต่โดยรวมทั้งหมดก็ไม่เกลือนะ 1,600 อยู่วะได้อยู่วะ มา สักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อยโอ้โหดู แตกไปจังหวะนี้13 บาทแตกไหลไปอีกหนึ่งที2ขีดที่ช่อง2โอภาษาจีน2ขีด2โอ้5ขีดมาคุยแล้ว ขอ2ขีดมาเป็น5ขีดเอ้ยโอ้โหแตกไปหนึ่งทีจังหวะนี้ไหลไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ไหลอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้มีไหมมีอีกอยู่ภาษาจีนอู้ภาษาจีนโคตรสวย แต่ภาษาจีนไม่แตกวะ โอ้โหเสียดายเลย853นะ โอ้ยเชิด ยังไงต่อดีเรา
大家小心，
แผลจำตั้งแต่เมื่อวานไงพอขึ้นมาแล้วอยาก
我进牌了。
น้ำมือตำมัวเล่นต่อนะโอ้ แต่วันนี้เราจะไม่เป็นเหมือนเมื่อวานนะวันนี้เราจะพอแค่นี้กันดีกว่าครับทุกคนนะ
我想妈的！
พอแค่นี้ดีกว่า รอบหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรใช้สูตรไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนะ โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับผม